สวัสดีค่ะ แฟนๆวอลเลย์บอลทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีความพิเศษสุดๆ มาฝาก เพราะมหกรรมลูกยางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกกำลังจะเปิดฉากขึ้นบนแผ่นดินไทย กับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เสียงเชียร์ในสนามจะต้องดังกระหึ่มขนาดไหน แค่คิดก็ขนลุกแล้วนะคะ และแน่นอนว่าทัพนักตบสาวไทยของเรา พร้อมแล้วที่จะลงสู้ศึกในฐานะเจ้าภาพ เราไปอัปเดตตารางการแข่งขันในรอบแรกของพวกเธอกันก่อนเลยค่ะ สำหรับทีมชาติไทยของเราอยู่ในกลุ่ม เอ นะคะ โดยจะลงแข่งขันทุกนัดที่ Indoor Stadium หัวหมาก กรุงเทพมหานครค่ะ นัดแรก วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีสาวไทยของเราจะประเดิมสนาม พบกับทีมชาติอียิปต์ นัดที่ สอง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเราจะพบกับทีมชาติสวีเดน และนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม วันอังคารที่ ยี่สิบหก สิงหาคม เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นศึกหนักเลยค่ะ พบกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ทีมอันดับ แปด ของโลก สำหรับคู่อื่นๆ สามารถติดตามได้ตามตารางการแข่งขันในคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กาปฏิทินเอาไว้เลย ส่งใจเชียร์สาวไทยของเรา ให้ดังๆผ่านหน้าจอ พี พี ที วี และ เอ ไอ เอส Play ได้ทุกนัดค่ะ และแน่นอนค่ะ ว่าทัพนักกีฬาที่จะลงสู้ศึกในนามทีมชาติไทย ทั้ง สิบสี่ คนในครั้งนี้จะมีใครกันบ้าง ไปทำความรู้จักพวกเธอกันเลยค่ะ ตำแหน่งตัวเซต กัปตันทีมคนเก่ง ชมพู่ พรพรรณ เกิดปราชญ์ และณัฐนิชาใจแสน ตำแหน่งบีหลัง บีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์ และโมเม ธนัชชาสุขสด ตำแหน่งหัวเสา เพียว อัจฉราพร คงยศ บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรี และอ่อนศิลป์ สศิภาพรจันทรวิสูตร และดาวรุ่งที่น่าจับตา ยูฟ่า ดลพรสินโพ ตำแหน่งบอลเร็ว แนน ทัดดาว นึกแจ้ง เตย หัตถยาบำรุงสุข และไก่ วิมลรัตนพันธ์ และสุดท้าย ตำแหน่งตัวรับอิสระ ปิยนุชแป้นน้อย และกัลยารัตน์คำวงค่ะ นี่คือขุนพลนักตบสาวไทยทั้ง สิบสี่ คน ที่จะสร้างประวัติศาสตร์ในบ้านของเราเองค่ะ ทีนี้เรามาดูฟอร์มของทีมชาติไทยกันบ้างนะคะ ที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าในศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า ผลงานของเราอาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางมากนัก การเจอกับทีมระดับโลกที่มีรูปร่างสูงใหญ่ และเกมบุกที่หนักหน่วงนั้น ยังคงเป็นโจทย์ที่ท้าทายสำหรับสาวไทยเสมอมาค่ะ แต่อย่าลืมว่าการได้เล่นในบ้านท่ามกลางเสียงเชียร์ของแฟนๆชาวไทย คือพลังขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุด แล้วคู่ต่อสู้ในรอบแรกของเราล่ะ เป็นอย่างไรกันบ้าง อียิปต์ทีมอันดับที่ สามสิบสาม ของโลก และแชมป์จากทวีปแอฟริกา ถือเป็นคู่แข่งที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะนี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่เราจะได้เจอกับพวกเขาอย่างเป็นทางการ สวีเดน ทีมอันดับที่ ยี่สิบสี่ ของโลกจากยุโรป ที่พัฒนาฝีมือขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง นี่จะเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์เกมรับที่เหนียวแน่น และเกมบุกที่รวดเร็วหลากหลายสไตล์ไทยแลนด์ของเรา เนเธอร์แลนด์ และนี่คือบททดสอบที่แข็งแกร่งที่สุดในรอบแรกค่ะ ทีมแข็งแกร่งอันดับ แปด ของโลก ที่สถิติที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าเราเป็นรองพอสมควร แต่การแข่งขันในบ้านอะไรก็เกิดขึ้นได้ บทสรุปในรอบแรกนี้ การเจอกับอียิปต์และสวีเดน คือ สอง นัดสำคัญที่เราต้องเก็บชัยชนะมาให้ได้ เพื่อการันตีการเข้ารอบต่อไป มาร่วมกันส่งพลังใจให้ทัพนักตบสาวไทยของเรา สร้างประวัติศาสตร์ในบ้านเกิดของเรา ให้ทำผลงานได้ดีในทุกนัดที่ลงสนามกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย